อ่ะสวัสดีครับน้องๆทุกคนวันนี้เราก็จะมาดูกันในเรื่องของการต่อตัวเก็บประจุนะครับ ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วอาจจะได้ยินเสียงฝนเป็นเอฟเฟกต์บ้างนะครับ อ่ะมาดูกันครับ คลิปก่อนหน้านี้เป็นคลิปของการต่อความต้านทานถูกไหม สำหรับการต่อตัวเก็บประจุเนี่ยหลักการคล้ายๆกันเลยแต่น้องเนี่ยก็ก็ชักจะ มักจะจำสลับกันนะว่า R อนุกรมต่อแบบต่อแบบไหน อนุกรมก็คือต่อกันแล้วแบบเอา R เนี่ยมารวมกันถูกป่ะแต่ถ้าเกิดเป็นตัวเก็บประจุอะ เอาตัวเก็บประจุมาต่ออนุกรมกันมันจะต่อแบบไหนอะ มันจะรวมกันแบบไหน อนุกรมเหมือน R ป่ะมันก็ไม่ใช่ถูกไหมครับ ให้ให้ดูสูตรนี้ไว้อันนี้คือสูตรหลัก C เท่ากับ Q ส่วน V อันนี้คือสูตรหลักของตัวเก็บประจุนะ C คือความจุไฟฟ้า Q Q คือประจุ V คือความต่างศักย์นะครับอ่ะสมมติพี่เอามาต่อกันแบบ อนุกรมก่อน อันนี้คือสัญลักษณ์ของ C นะ คือสองขีดเท่ากันนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น ขีดที่ไม่เท่ากันเนี่ยอันนี้คือแบตเตอรี่นะครับเป็นตัวแหล่งจ่าย อ่าตัวนี้ก็เป็น ซี หนึ่ง ตัวนี้ก็เป็น ซี สอง หลักการเหมือนกับการต่อแบบความต้านทานเลยนะฮะ อ่ากระแสวิ่งออกครับกระแสวิ่งออกกระแสวิ่งออกแต่ทีนี้เราจะต้องดูเป็นประจุไฟฟ้านะฮะ ประจุไฟฟ้าไหลออกจากแบตเตอรี่ Q วิ่งผ่าน คิว หนึ่ง อ่าวิ่งผ่านตรงนี้ก็ คิว สอง นะครับวิ่งออกมาเป็น Q เหมือนเดิม ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วหลักการเหมือนกันเลยนะครับ จากตรงนี้ มันมีมันมีมันมีสูตรสูตรหนึ่งคือ I เท่ากับ Q ส่วน T โอเค มันคือประจุไฟฟ้าที่ผ่านต่อหนึ่งหน่วยเวลาจะเท่ากับกระแสไฟฟ้านะครับซึ่งอันนี้มันก็คือแปรผันตรงกันนะแค่มีเวลาแตกต่างกันเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูเนี่ย ประจุไฟฟ้าวิ่งผ่านตัวเก็บประจุตัวที่หนึ่งวิ่งผ่านตัวเก็บประจุตัวที่สอง แล้วก็วิ่งออกมาจากแบตเตอรี่เนี่ยมีค่าเท่ากัน โอเคไหม ก็จะได้เป็น Q รวม เท่ากับ คิว หนึ่ง เท่ากับ คิว สอง แต่สิ่งที่แตกต่างกันคืออะไร ความต่างศักย์นะครับเหมือนกันเลยเหมือนกับกรณีที่วงจร R เลย ความต่างศักย์ที่ตกคร่อมตรงนี้ จะเป็น วี หนึ่ง ความต่างศักย์ที่ตกคร่อมตรงนี้จะเป็น วี สอง อืม จะไม่เท่ากัน นะครับ เพราะมันคนละจุดเนาะ ก็เป็น V รวมเท่ากับ V หนึ่งบวก V สอง เนาะบางคนบอกว่ามันมันเท่ากันได้ไหม มันเท่ากันได้ ในกรณีที่อันนี้เป็นหกแล้วแบ่งไปคนละสามก็เท่ากัน ถูกไหมครับอ่ะทีนี้เราจะเล่นเหมือนเดิม เราจะเล่นจากตัวที่มันไม่เท่ากันนะครับ จากสูตรนี้ครับ C เท่ากับ Q ส่วน V ย้ายครับ ย้ายลองย้ายดู V เท่ากับ Q ส่วน C นะครับ หลังจากที่เราย้ายเสร็จแล้วนะครับ เก็บเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ แล้วก็เอามาแทนค่า V รวมคือ Q รวม ส่วนด้วย C รวม V หนึ่งก็คือ Q หนึ่งส่วนด้วย C หนึ่งบวกด้วย Q สองส่วนด้วย C สอง นะครับ และจากตรงนี้ Q รวมเท่ากับ Q หนึ่งเท่ากับ Q สอง เพราะฉะนั้นเราตัด Q ทิ้งครับ ตัดตัดตัดนะครับ มันก็จะเหลือเป็นสูตรที่ให้น้องจำนะครับ ว่าให้น้องจำไว้นะครับว่า อนุกรม C ต่อกันแบบอนุกรม วิธีหาคือหนึ่งส่วน C รวมเท่ากับหนึ่งส่วน C หนึ่งบวกหนึ่งส่วน C สองนะครับสถาบันกวดวิชาบางอันก็จะบอกว่าอ่ะให้จำสลับกันไปเลยนะครับ ต่ออนุกรม R คือ รวมกันไปเลย ต่อประจุตัวเก็บประจุ ตัวเก็บประจุก็สลับกันนะครับทำให้น้องบางคนงงได้ งงแบบที่ กูไม่กลับ เพราะว่าจำ จำแบบไม่มีหลักการนะ ตอนนี้เสียงฟ้าร้องก็พยายามแข่งกับเรานะครับ เราก็อย่าไปยอมมัน เราต้องพูดให้ดังกว่า โอเค ทีนี้อนุกรมผ่านไปแล้วนะครับ มาดูที่ขนานบ้าง ขนานก็ตอบแบบง่ายๆเลยเนาะ มีสองตัว หนึ่งตัว สองตัว ไม่เข้าใจเหมือนกันว่านี่หน้าฝนหรือหน้าหนาวนะ ทำไมต้องตก มันหน้าหนาวชัดๆ ความหนาวมันควบแน่นกันกลายเป็นไอได้ด้วยเหรอ อ่ะ แต่ตัวนี้ดูเหมือนเดิมนะฮะ ให้ดูความต่างศักย์ก่อนนะครับ วี หนึ่ง วี สอง นะครับ สังเกตดู วี หนึ่ง ไป วี สอง ก็จุดเดียวกัน วี หนึ่ง ไป วี สอง ก็จุดเดียวกัน ความต่างศักย์เท่ากันนะครับ วี หนึ่ง ไป วี สอง จุดเดียวกันเหมือนกัน สาม จุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ความต่างศักย์ รวมเท่ากับ วี หนึ่ง เท่ากับ วี สอง นะครับ แต่สิ่งที่มันไม่เท่ากันคือประจุ โอเค ประจุก็ดูคล้ายๆกับกระแสครับ ประจุวิ่งมา พอวิ่งมาเสร็จมันก็ต้องวิ่งแยก ถูกไหม อ่า พอวิ่งแยกเสร็จปุ๊บ มันอาจจะแยกไม่เท่ากัน มันไหลไม่เท่ากันแน่นะครับ ซึ่งเวลาไหลมาไหลกลับก็ต้องเท่าเดิมถูกไหมครับ เราก็จะบอกได้ว่า V ไอ้ Q รวมเท่ากับ คิว หนึ่ง บวก คิว สอง และเราจะเล่นความสัมพันธ์นี้จาก อันนี้ครับ ก็ย้ายข้าง Q เท่ากับ ซี วี นะครับ เก็บสูตรนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ สามารถย้ายกลับไปกลับมาได้ และเอาไปแทนในตัวที่มันไม่เท่ากัน Q รวมก็คือ C รวม V รวม Q หนึ่ง คือ C หนึ่ง V หนึ่ง Q สอง คือ C สอง V สอง นะครับ หลังจากตรงนี้แล้วนะครับ น้องทุกคนนะครับ พี่คิดว่าน้องทุกคนน่าจะทำได้นะ ตัด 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 โอเคไหมครับ หลังจากนี้ครับ ก็คือสูตรที่น้องจำกันเนี่ยแหละ C รวมเท่ากับ C หนึ่ง บวก C สอง โอเคไหมครับ ก็จะได้เป็นวงจรขนานนะครับ ต่อ C แบบขนานจะได้ C รวมคือ C หนึ่ง บวก C สอง ก็คือเอามารวมกันเลยนะครับ สูตรเนี่ยจะต่างกัน แต่หลักการเนี่ยเหมือนกันนะครับ ให้น้องจำตรงนี้ไว้เลยเนี่ย หลักการเนี่ยเหมือนกันเลย เหมือนกันเลยเนี่ย ไอ อนุกรมเนี่ย V จะต้องเอามาบวกกัน ขนาน V ต้องเท่ากัน เหมือนกันเป๊ะ นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อนุกรมประจุ ไหลเท่ากัน เหมือนกับตัว I I ก็ไหลเท่ากัน แต่ขนานประจุจะต้องแยกไหล ถูกไหมครับ เนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยวิธีจำนะครับ จำแบบมีหลักการนะครับ จำไว้ อย่าพยายามจำแบบเขาว่าบอกให้จำก็จำนะครับ ให้รู้ว่าเฮ้ยมันมายังไงวะ จะได้จำไปจนมันตาย ในกรณีที่น้องไปสอบแล้วน้องลืม บางคนเนี่ยเผลอๆไปท่อง กลายเป็น Q เท่ากับ C ส่วน V ใช่ไหม มันก็ไม่ใช่ถูกไหมครับ หรือว่าบางคนไปจำแบบอนุกรมต่อรวมกันปุ๊บ ก็เอา C หนึ่ง มาบวก C สอง เลยมันก็ไม่ใช่ถูกไหม ในกรณีที่น้องจำไม่ได้น้องจะได้เช็คได้นะครับ เพราะน้องจะได้รู้ว่าสูตรมันมาอย่างไงนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ